สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาออกกำลังกายที่อพาร์ตเมนต์ของผมกันนะครับ ตรงนี้ก็ อ่ามันเป็นบริเวณสระน้ำข้างนอกนะครับ ก็จะสบายหน่อย อากาศวันนี้ก็สบายประมาณสัก สิบแปด องศาเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับ เรียกว่ากำลังดีถ้าออกกำลังกายนะครับ ก็ อ่าเซตนี้จริงๆผมออกไปแล้ว สาม เซตนะครับ ก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะเซตนี้เป็นเซตที่ สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าทำอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มกันเลย ท่านี้เป็นท่าที่ออกกำลังกายไหล่ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องใช้ดัมเบลเลยก็ได้นะครับ โน้มตัวข้างหน้านิดหนึ่ง แล้วยกด้วย ไหล่นะครับ พยายามคิดซะว่าเอาศอกเนี่ยไปชนกับอะไรสักอย่างบนท้องฟ้านะครับ ดึงศอกที่สูงที่สุด ขึ้นแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยเอาลงนะ อ่า วิดพื้นท่าแรกที่ผมทำไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จะสังเกตว่าขาของผมเนี่ยนะฮะตรงปลายเท้าอ่ะ จะยืนด้วยปลายเท้าตลอดเวลานะครับ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะฮะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อ่า คนปกติจะทำขาแบบนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ การที่เรายืนบนปลายเท้าแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยให้น้ำหนักมันไปลงที่แขนเราเต็มๆ มันจะได้ อ่า การใช้งานแขนแล้วก็หน้าอกมากกว่านะครับ อ่า ใช้สำหรับคนที่วิดพื้นคล่องแล้วนะครับ ถ้ายังไม่คล่องอย่าเพิ่งทำนะฮะ มันจะลำบากได้นะ อันนี้ผมก็ปกติพยายามจะทำแล้วก็ให้ไม่หยุดนะครับ อาจจะว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็ไปทำท่าอื่นๆต่อนะฮะ โอเค ต่อกันเลยโอเค ถ้าเมื่อกี้ที่ทำนะครับ ก็วิ่งอยู่กับที่พยายามยกขาให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เห็นทำแบบเมื่อกี้นะฮะ ท่านี้มันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อ oblique ด้านข้างตัวพยายามบิดไปทั้งสองข้างนะครับ ก็มันอาจจะคล้ายๆท่าเต้นบางท่านะครับ ที่คนเขาเต้นกันเดี๋ยวผมก็เอามารวมๆกันไปนะครับ นะ แล้วก็ ลงไปเราก็ทำเป็น mountain climber นะครับ ที่ ทำแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเราต้องการออกกำลังกายกล้ามเนื้อท้องด้านข้าง oblique ผมก็จะบิดเข่าแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะฮะ บิดไปด้านนี้นะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ตอนที่ผมทำอ่ะผมจะไม่พยายามเอา ขา ลงพื้นนะครับ ทั้งสองข้าง จะพยายามให้มันลอยในอากาศ ทั้งสองข้างพร้อมกันถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูมันเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดีๆ เพราะว่าถ้าเราให้มันลอย จากพื้นทั้งสองข้างมันจะยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ดูที่ขาสองข้าง จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่ถ้าแบบนี้มันจะมีขาลงพื้น แต่ถ้าเราไม่มีขาลงพื้น มันจะยากขึ้นนะครับ ก็เป็นการใช้ แรงตรงแขนด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถทำท่าที่มัน เดิมซ้ำๆเดิมๆให้มันยากขึ้นแล้วก็มีประโยชน์เพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปออกกำลังกายอีกท่าหนึ่งนะฮะ อ่า เราก็สามารถผสมผสานกันได้นะครับ อ่ะไปต่อกันเลย โอเค ถ้าเมื่อกี้ที่ทำนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มีท่า lunge นะครับ ที่เป็นการ ยืดเข่าไปข้างหน้า แล้วก็ขาอีกด้านหนึ่งยืดไปด้านหลังนะครับ ท่านี้เนี่ย มันจะ มีวิธีการออกกำลังกายหลักๆสองแบบ คือแบบแรกเนี่ยได้กล้ามเนื้อที่ ตรง ต้นขาตรงนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งได้ตรงก้นแล้วก็กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะวางเท้ายังไงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยผมต้องการเอาหน้าแข้ง นะ ซึ่งถ้าเรามี สติอยู่กล้ามเนื้อดีๆ หรือว่า mind muscle connection ดีๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้เลยนะครับ ว่าวางเท้าแบบไหนนะครับ มันจะทำไปโดยอัตโนมัติว่าเราต้องการกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ อย่างเงี้ยที่ผมทำ นะ จะเกร็งตรงนี้เป็นหลักนะครับ อ่า แต่ถ้าผมต้องการเกร็งกล้ามเนื้อด้านหลังบางทีผมจะ เปลี่ยนเท้าด้านนี้ออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เท้าด้านหน้าบิดออกไปด้านข้างๆนิดนึงนะครับ อ่า แต่มันก็แล้วแต่คนว่าบางคน ทำแบบไหนเราได้ผลนะครับ ผมจะมีวิธีปิดเท้าของตัวเอง ซึ่งมันจะ ได้กล้ามเนื้อกันคนละส่วนนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ที่ทำก็คือท่าสควอตปกตินี่แหละครับ แต่สควอตของผมเนี่ยก็ อาจจะคล้ายๆที่หลายคนทำได้นะครับ คือพยายามยื่นก้นไปด้านหลังมากกว่าแทนที่จะย่อลงไปเฉยๆนะครับ อ่า นั่นแหละครับ เพราะการยื่น ยื่นเท้าไปมันก็ยื่นก้นออกไปข้างหลัง มันจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อก้นมากขึ้น นะ โอเค แล้วก็ เมื่อตะกี้ที่ทำท่ายกขานะครับ ยกขาเนี่ยมันจะได้กล้ามเนื้อส่วนด้านข้างของขานะ อ่า ได้ด้านข้างของขา แล้ววิธีในการทำเนี่ยคือพยายามให้ขาที่อยู่บนพื้นเนี่ยนะครับ เป็นเส้นตรงตลอดเวลาอย่าโน้มตัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ การที่เราไม่โน้มตัวไปนะครับ มันจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาที่ใช้ทรงตัวนะครับ ผมจะทำให้ดูว่าไม่ใช่แบบไหนนะฮะ อ่า ถ้าเรายกขานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ พยายามให้ตัวเรามันตรงไว้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้ตัวดึงไว้ แต่ถ้าเราทำตัวตรงเนี่ย ยกขา มันต้องใช้กล้ามเนื้อ ข้างที่อยู่บนพื้นเนี่ยในการทรงตัว ซึ่งมันจะได้กำลังมากกว่า แล้วก็ได้ออกกำลังกายมากกว่าการที่เราโน้มตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นั่นคือเทคนิค ในการทำนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค ถ้าวิดพื้นที่เมื่อกี้ผมทำนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพยายามยืนที่ปลายเท้า และให้น้ำหนักมันลงที่เท้าน้อยที่สุดนะครับ เท้าเนี่ยแตะพื้นเพื่อเพื่อแค่ทรงตัวเท่านั้น ไม่ใช่ว่าให้น้ำหนักมันลงที่เท้านะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้า คนสังเกตนิดนึงนะ ผมจะยกหลังขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เราลงได้ลึกขึ้น แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับ ปกติคนที่วิดพื้นเนี่ยจะรู้ดีว่าเราใช้กล้ามเนื้อส่วนแขนกับส่วนอกเป็นหลักนะครับ จะใช้อกด้านบน ด้านกลางด้านล่างเนี้ยเป็นหลัก แล้วก็มีไหล่ด้านหน้ากับแขนกับไตรเซปด้านหลังเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าทำท่านี้เมื่อกี้ผมทำเนี่ย มันได้ตรงหลังด้วยนะครับต่างกันยังไง นี้นะครับ ถ้าเราวิดพื้นปกตินะครับ เราจะวิดแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่าหลังจะตรงๆนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะฮะ อย่างนี้นะครับ ยกขึ้นไป หลังวางลงแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า นั่นแหละครับคือความต่าง บางทีท่าพื้นฐานธรรมดาเนี่ยถ้าเรารู้จักพลิกแพลงมันก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้หลายส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้เราไม่เบื่อด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมทำหลังเนี่ยผมก็จะทำกล้ามเนื้อไหล่ด้วยด้วยนะครับ ก็คือเป็นการที่ทำ เหมือนเป็นรูปตัว V นิดนึงผมอาจจะไม่ V มากนะเพราะว่าตัวไม่ค่อยได้ยืดหยุ่นนะครับ ก็ ทำท่าเหมือน dive bomber นะครับ ก็คือเราเอาหัวทิ่มลงพื้น นะ อย่างเงี้ย ยืนบนปลายเท้าเหมือนเดิมนะครับ เอาหัวทิ่มลงพื้นแล้วก็ลง อย่างนี้นะครับ มันจะได้กล้ามเนื้อตรงไหล่ด้วย แต่ท่านี้อาจจะ ลำบากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มก็ ไม่ต้องยกสูงขนาดนั้นก็ได้นะ พอชำนาญแล้วเนี่ยปกติผมจะเอาขาวางไว้บนโต๊ะสูงๆแล้วหัวทิ่มลงมาตรงๆเลยนะครับ อ่า ท่าที่ทำแล้วมันดีจริงๆก็คือท่าหกสูงแล้วก็วิดพื้นแบบหกสูง แต่ว่าตัวผมเนี่ยยังไม่เคย ทำหกสูงได้ ไม่เคยฝึกจริงจังสักทีหนึ่งแล้วก็ ขี้เกียจฝึกด้วยที่สำคัญ มันก็เลยไม่ได้สักทีนะ ก็เลยใช้ท่าพวกนี้เป็นเป็นหลักก่อน แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำวิดพื้นแบบหกสูง กล้ามเนื้อไหล่เรามันก็ได้เหมือนเดิมแหละครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะมีท่าอื่นที่มันทำให้ได้กล้ามเนื้อ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าทำหกสูงได้มันดูเท่ดีเท่านั้นเองนะ อ่า แล้วถัดจากท่าเมื่อกี้เนี่ยผมก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อไหล่นะครับ จะมีหลายท่า ท่าแรกเนี่ยที่อยากให้คนทำก็คือเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อ rotator cuff นะครับ rotator cuff เนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ในข้อต่อ ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อสี่มัดที่อยู่ด้านในแล้วก็มักจะทำให้ คนเราเนี่ยมีการบาดเจ็บทางไหล่บ่อย ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมัดพวกนี้มันฉีกขาดหรือมันไม่แข็งแรงนะครับ วิธีการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆมันต้องใช้ยางยืดนะฮะ ดึงเอาศอกติดตัวไว้นะครับ ถือยางยืด แล้วดึงยางยืดออกจากกันนะครับ อ่าแต่ถ้าเราไม่มียางยืดเรามีดัมเบลหรือเราไม่มีเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่มีดัมเบลทั้งสิ้น ผมจะใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ คือแบบนี้ อ่า โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง ถ้าเรามีดัมเบลก็ถือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องถือนะครับทำมือแบบนี้ เอาศอกติดตัวนะครับ ศอกติดตัวแบบนี้แล้วเปิด แค่นี้เองนะครับ มันเปิดมากกว่านั้นไม่ได้เพราะถ้ามากกว่านั้นหมายความว่าไหล่ ศอกเราต้องลอยออกเราจะไม่เอาศอกออกนะครับ เราต้องการแค่ศอกหมุนแค่นี้เอง นะครับ พอไปสุดแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วเอาลง ค้างแป๊บหนึ่ง แล้วลงนะครับ เนี่ยตอนค้างมันจะเมื่อยด้านหลังในด้านในข้อไหล่นะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายนะ อ่าหลังจากนั้นผมก็จะทำท่า ออกกำลังกายไหล่ ด้านหน้านะครับ เราก็มีด้านหลังด้วย ถ้าไหล่ด้านหน้าเนี่ย จะหลังตรงนะครับโน้มไปข้างหน้านิดนึง แล้วยกขึ้นด้านข้างแบบนี้ เป้าหมายคือให้ศอกมันขึ้นไปข้างบนนะครับ ใช้ศอกนำแล้วยกนะ แต่ถ้าเราต้องการเล่นไหล่หลังก็ นิ้วโป้งลงอย่างนี้นะครับ เราถือดัมเบลก็ได้แต่ให้นิ้วโป้งเราชี้ลงพื้นตลอดเวลาเราโน้มตัวไปข้างหน้านะ นี่อย่างนี้ แล้วถ้าเราต้องการได้ไหล่ด้านบนแล้วก็ข้างหลังด้วยเนี่ย เมื่อกี้เราจะทำตัวเป็นรูปตัว Y เหมือนซูเปอร์แมนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะ ถ้าใครมีเบาะก็มันเบาะรองนั่งที่ใช้ยกเวทนั่นแหละครับเอาตัวพิงลงไปเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ทำหลังตรงๆแบบนี้นะครับ ถือเวทก็ได้ตอนลงท่านี้ เอาเวทเบาๆนะครับ อย่าเวทหนัก ให้แขนตรงตลอดเวลาแล้วยกขึ้นแบบนี้ อ่า ยกแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วลง ยกเป็นรูปตัว Y อย่างเงี้ยนะครับ อ่า นั่นแหละครับ ก็จะได้การออกกำลังกายหลายส่วน โดยปกติการออกกำลังกายของผมเนี่ยจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เน้นมากๆขนาดนั้นนะครับ จะออกตามใจตัวเองเลย จะไม่มีแบบวันจันทร์จะต้องออกกำลังกายหน้าอก วันต่อไป ขา วันต่อไปหลัง หรือบางคนแบ่งเป็น push and pull day นะครับ วันนี้ push ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องดัน อีกวันนึงก็เป็นแบบดึงนะ ผมจะไม่มีแบบนั้นนะครับ แล้วก็ จะเน้นว่าให้ออกกำลังกายให้มันแบบหัวใจเต้นเร็วตลอดเวลานะ โดยไม่มีการพักหรือพักก็น้อยๆนะ ให้หัวใจมันคงเต้นเร็วๆไว้อยู่ จะไม่รอจนกระทั่งหัวใจมันกลับมาเต้นเป็นปกติแล้วไปทำใหม่นะ อ่า ผมรู้สึกว่าการเลี้ยงหัวใจให้มันเต้นเร็วไว้ตลอดเวลาเนี่ย มันคล้ายๆเป็นแอโรบิกบางอย่างนะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งนะ แต่เวลาเราออกกำลังกายเราเลี้ยง ระดับการเต้นของหัวใจให้มันเร็วตลอดเวลา แล้ววันไหนที่ผมไปวิ่งเนี่ย มันก็วิ่งได้ไกลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีรู้สึกว่าเออมันวิ่งได้น้อยลงหรืออะไรนะ บางที เดือนสองเดือนไม่ได้วิ่งเลยไปวิ่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะ โอเค ก็ เดี๋ยวไปทำ อีกสักนิดนึงแล้วก็จบแล้วครับ เราไม่ได้เอาอะไรเยอะ ตรงนี้เราเล่นนิดๆหน่อยๆพอนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะพยายามใช้ท่าที่มันท้าทายตัวเองเพิ่มขึ้นเราก็ได้กล้ามเนื้อทีเดียวหลายๆส่วน มันได้ประหยัดเวลาเล่นของผมลงไปนะครับ ท่าสุดท้ายนี้ก็ เป็นท่าที่ได้กำลัง เรียกว่าเป็นแบบ explosive นะครับ explosive ก็คือใช้แรงดันเยอะๆนะครับ แล้วก็ เป็นทำให้เรามีความคล่องตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ จะมีการเคลื่อนไหวไปมา แล้วก็ใช้แรงพร้อมๆกันนะ อันนี้จะเป็นการวิดพื้น แบบกระโดดไปกระโดดมาแล้วกัน เอางั้นดีกว่านะครับ ถ้าเราสามารถวิดพื้นได้แข็งแรงแล้วเนี่ยลองทำดูก็ได้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่า ผมก็กระโดดให้มันครบวงให้เราเห็นนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะ ก็คือต้องพยายามทำให้ตัวลอยขึ้นมาจากพื้นก่อน แล้วก็ดันไปด้านข้างนะครับ มันจะมี ผมก็ทำไปหลายๆแบบนะครับ ดันไปด้านข้างบ้าง ด้านหน้า ด้านหลังบ้าง แล้วแต่ว่าจะทำอะไรนะครับ เนี่ยถ้าเมื่อกี้ผมดันไปด้านข้างก็จะเป็นเหมือนที่เห็นทำนะครับ อย่างเงี้ย นะฮะ แต่ก็จะมีแบบเดินหน้าถอยหลังเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ อ่า นะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามใจชอบนะครับ โอเค วันนี้เราก็ ทำกันประมาณเท่านี้นะ สำหรับใครที่อยากจะฝึก วิดพื้นแบบกระโดดแบบนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ต้องหัดวิดพื้นให้มันลอยออกจากพื้นให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายังทำไม่ได้เลย ให้ หันไปเหมือนกับตอนที่เราฝึกวิดพื้นใหม่ๆ คือทำกับกำแพง หรือถ้าทำกับพื้นเนี่ยเอาเข่าลงก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาเข่าลงนะครับ แล้วก็วิดพื้น แล้วลองกระโดดดู อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วพอเราทำได้สักพักหนึ่งเราค่อย ค่อยยืดขาออกไปนะ โอเค จริงๆก็สำหรับผมนะ เอ่อ ผมไม่ได้กินคีโต ผมไม่ได้ ทานอาหารเสริมอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ก็คือทานบ้างนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ทานสม่ำเสมอขนาดนั้นนะฮะ เอ่อ ไม่ได้มีอาหารอะไรที่ผมจำกัด กินตามใจปากเลยเรียกง่ายๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมทำก็คือการออกกำลังกายทุกวันนะฮะ ไม่มีข้ออ้าง แล้วผมรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งซึ่งเวลาที่ผมเจออะไรสักอย่าง เช่นว่าเราเห็นคนหนึ่งหุ่นดีมากเลย เราเห็นเขา เอ้ย เก่งจังเลย คนนี้มันดูแข็งแรงสุขภาพดี สิ่งแรกที่ผมถามเนี่ย ผมไม่ได้ถามว่าเขากินอะไร เขาต้องไปกินอาหารเสริมตัวไหน แต่ผมมองว่าเขาออกกำลังกายเขาใช้ชีวิตยังไงมากกว่านะครับ สำหรับผมการที่ได้มาซึ่งสุขภาพ แล้วก็ หน้าตาที่ดูเด็กหรือแข็งแรง สุขภาพจิตที่ดีเนี่ย มันเริ่มต้นที่ว่าเราใช้ชีวิตยังไงมากกว่า แล้วก็การออกกำลังกายมากกว่า มันไม่ใช่ว่าเรากินอะไรนะฮะ อย่างที่หลายๆคน คิดกันนะฮะ หรือว่าสอบถามกันเข้ามานะฮะ บางคนบอกหายโควิดแล้วยังไออยู่เลย ยังเพลียอยู่เลย ต้องกินอะไรดี ต้องหาอะไรมาเสริมไหม คำตอบของผมง่ายๆเลยครับ ไปออกกำลังกายครับ ออกทุกวันแล้วมันจะดีเองนะฮะ ผมนี่ก็ ไม่ได้มีการ กำหนดว่าต้องออก สามสิบ นาทีทุกวันนะฮะ ผมออกตามใจชอบเลยนะครับ แล้ววันไหนที่ผมว่าง ว่างมากก็ออกมาก วันไหนว่างน้อยก็ออกน้อย เช่นวันที่ผมอยู่เวร หนึ่งนาทีก็ถือเป็นการออกกำลังกายสำหรับผมแล้วนะครับ ผมไม่เข้มงวดกับตัวเองที่ว่าจะต้องออกให้ได้ สามสิบ นาทีอย่างน้อยทุกวัน แต่ผมเข้มงวดแค่เรื่องเดียวคือต้องออกทุกวันนะวันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เบื่อนะครับ แล้วการออกกำลังกายผมก็พยายามจะคิดค้นท่าอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วก็ให้มันมีสีสันให้มีความสนุก อย่างที่เมื่อกี้ผมทำให้ทุกคนดูเนี่ย อาจจะเป็นท่าที่ทุกคนเคย ลองมาหมดแล้วเคยเห็น หรือบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันควรจะต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในการออกกำลังกายนะครับ ผมก็ลองทำให้ดูว่าถ้าผมประยุกต์เองเนี่ยเพื่อให้มันได้ประโยชน์มากขึ้นมันทำยังไงนะครับ แต่ละคนก็ไปลองทำกันเองดูได้นะฮะ งั้น บอกเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย อาหารเสริมทานนะฮะแต่ไม่ทานไม่ทานตลอดวันหนึ่งบางทีก็ไม่ทานก็มีบางทีไปเมืองไทยก็ไม่ได้ทานเลยนะครับ ถ้าอยู่อเมริกาก็ นานๆทานทีแล้วก็ ไม่มีอะไรที่ผมเสริมเป็นพิเศษนะครับ อาหารก็กินตามใจปากแต่สิ่งที่ทำก็คือออกกำลังกายทุกวันแล้วถ้าเครียดก็มาออกกำลังกายนะครับเพราะอย่างถ้าผมคิดดูว่า ถ้าเครียดมากๆเนี่ยผมก็เอาแรงไปลงกับ ยกเวทโหนปีนป่ายนะมันจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับบางทีแรงเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วเวลาผมวิดพื้นเนี่ย วิธีคิดของผมนะครับบางคนจะพยายามจะดันตัวให้มันลอยขึ้นถูกไหมครับผมจะคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังดันลูกโลกให้ออกจากตัวเองให้ได้นะ ว่าเรามีแรงขนาดดันลูกโลกได้นะพื้นข้างล่างแหละมันเป็นโลกใช่ไหมเราต้องดันมันออกให้ได้ผมไม่คิดว่าเราจะดันให้ตัวเราลอยขึ้นมานะครับแค่เราเปลี่ยนวิธีในการคิดการมองเนี่ยบางทีแรงเรามันเยอะขึ้นเฉยเลยนะฮะ โอเคนะวันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรข้อสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผมออกกำลังกายเอาสนุกแค่นั้นแหละครับ อ่าสวัสดีครับ